รถไฟฟ้าสาย Cat Linh - Ha Dong กำลังจะทดสอบระบบทั้งหมดเพื่อให้ได้รับรองความปลอดภัย สัปดาห์แรกของเดือนธันวาคมรถไฟฟ้าสาย Cat Linh - Ha Dong จะทำการทดสอบระบบทั้งหมด เป็นเวลา ยี่สิบ วันเพื่อประเมินความปลอดภัย เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ตัวแทนคณะกรรมการผู้บริหารโครงการรถไฟฟ้า กระทรวงคมนาคมกล่าวว่าการทดลองใช้งานทั้งระบบมีบทบาทสำคัญ สำหรับคณะที่ปรึกษาชาวฝรั่งเศส ในการให้บริการการทดสอบระบบและการประเมินความปลอดภัย การก่อสร้างและการติดตั้งเสร็จสิ้นในปลายปี สองพันสิบแปด รถไฟฟ้าสาย Cat Linh - Ha Dong ได้ทำการทดสอบเป็นระยะระยะเพื่อจับคู่อุปกรณ์ อย่างไรก็ตามในเวลานั้นไม่มีการเกี่ยวข้องของบุคลากรเป็นจำนวนมาก ในการทดสอบที่กำลังจะมาถึงนี้จะมีการระดมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ของรถไฟฟ้าทั้งหมดที่มีประมาณ แปดร้อย คน รวมทั้งของผู้รับเหมาจีนจำนวน สองร้อย คน ผู้คนทั้งหมดจะอยู่ในสถานีเหมือนการดำเนินการเชิงพาณิชย์เพื่อการประเมินและการรับรองด้านความปลอดภัย ตัวแทนของคณะกรรมการผู้บริหารโครงการได้ให้ข้อมูลว่า กิจการร่วมค้าที่ปรึกษาอิสระของฝรั่งเศส มีแผนจะออกใบรับรองความปลอดภัยของระบบสำหรับโครงการ ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากนั้นกระทรวงคมนาคมเจ้าของโครงการผู้ลงทุนจะรับมอบโครงการแล้วส่งมอบให้เมืองฮานอยเพื่อจัดการและดำเนินการต่อไป ปัจจุบันผู้อำนวยการทั่วไปของกิจการร่วมค้าที่ปรึกษาอิสระฝรั่งเศส เอ ซี ที กำลังอยู่ในโครงการ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าผู้เชี่ยวชาญของ เอ ซี ที อีกเจ็ดคน จะมาถึงเวียดนามเพื่อเตรียมการทดสอบระบบ และดำเนินการประเมินผล ผู้แทนคณะกรรมการบริหารโครงการกล่าว ที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญชาวฝรั่งเศสและผู้รับเหมาของจีนได้นำคนเกือบร้อยคนมาที่โครงการ เหล่านี้คือผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคและผู้ดูแลอุปกรณ์ของโครงการ ปัจจุบันโครงการรถไฟฟ้า Cat Linh - Ha Dong ได้ดำเนินการก่อสร้างและติดตั้งอุปกรณ์ตลอดเส้นทางเสร็จแล้ว จากความคืบหน้าก่อนหน้านี้ โครงการได้ดำเนินการทดสอบทั้งระบบ ในต้นปี สองพันยี่สิบ เพื่อประเมินความปลอดภัย อย่างไรก็ตามเนื่องจากอิทธิพลของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผู้เชี่ยวชาญจากจีนและฝรั่งเศสจึงไม่สามารถเดินทางมายังเวียดนามได้ ในช่วงกลางเดือนตุลาคมกระทรวงคมนาคมได้ยืนยันว่า ภายในสิ้นเดือนธันวาคมจะดำเนินการทดสอบโครงการซักซ้อมสถานการณ์เพื่อให้ที่ปรึกษาประเมินตามกฎระเบียบ และรับรองความปลอดภัยของระบบ ในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเริ่มดำเนินการส่งมอบโครงการรถไฟฟ้าทั้งหมด ให้เมืองฮานอย ในเดือนกันยายนปี สองพันสิบแปด โครงการได้เสร็จสิ้นการก่อสร้างและเริ่มทดสอบระบบทั้งหมด อย่างไรก็ตาม จนถึงขณะนี้ โครงการยังไม่เสร็จสิ้น ขั้นตอนของการรับรองความปลอดภัยและส่งมอบโครงการ